สวัสดีค่ะ วันนี้ห่างหายจากการพาชมรถมานานนะคะ วันนี้พาน้องอีกคนหนึ่งมารถสวยเลขไมล์แค่ 30,000 โลนะคะ ใครหาอยู่ต้องทักมาได้เลย เพราะว่าสภาพนี้หาไม่ได้ง่าย ๆนะคะ ก็คือคันนี้เป็น Hyundai H-1 รุ่น Elite NS นั่นเองนะคะ ผลิต 2022 แล้วก็จดทะเบียนปี 2023 รถบ้านมือเดียวแล้วคือเห็นสีขาวๆแบบนี้นะทุกคนคือเขาแรปสติกเกอร์กันรอยมาทั้งคันเลยนะคะ และสติกเกอร์กันรอยของรุ่นที่เป็นรถตู้เนี่ยไม่ถูกนะคะ ลองไปเช็คราคาตามตลาดดูได้นะคันนี้เจ้าของเดิมเขาบอกว่าเขาใส่มาประมาณติดมาทั้งคันเลยนะ ประมาณ 50,000นะคะ แล้วเนี่ยคือนอกจากติดตัวรถมานะ ฟิล์มตัวของไฟหน้ากระจกมองข้างอะไรเงี้ยคือเจ้าของเดิมติดมาหมดเลย พาดูทะเบียนนิดนึง 8212 นอกจากเป็นทะเบียนที่จำง่ายเลขสวยแล้วนะคะ ยังเป็นเลขมงคลด้วย เป็นคนแบบมีเสน่ห์จับเงินก้อนใหญ่อะไรประมาณนี้เนาะ แล้วก็นี่เลยนะคะ มาดูด้านข้างของเรากันบ้างล้ออัลลอยนะคะ เป็นสเปคเดิมโรงงานค่ะทุกคน ได้ยางใหม่นะคะ เจ้าของเดิมเนี่ยเปลี่ยนมาเป็นยางปี 2025 แล้วก็ได้เป็นของ Bridgestone ด้วย Bridgestone ก็ไม่ถูกอีกนะ ก็คือ 20,000 กว่าต้องมีนะคะ ยางของ Bridgestone แต่ว่า Bridgestone เนี่ยมันดีตรงที่เปลี่ยนทีแล้วใช้ได้นาน แต่บางคนเนี่ยเขาก็จะ save เนาะเอาเปลี่ยนบ่อยๆ เอาแล้วกันก็จะเป็นยางไทยอะไรก็ประมาณหมื่นกว่าบาท แต่ว่าพอเป็น Bridgestone เนี่ยราคาเขาก็จะ up ขึ้นไปนะคะ เดี๋ยวเรามาดูภายในกันสักนิดนึงทุกคน คันนี้นะคะภาษีจะหมดนู้นเลยปี 2569 นะคะ มาดูภายในกันบ้างว่ารถเลขไมล์แค่ 30,000 โล สภาพมันจะต้องเป็นยังไง คือเป็นอย่างนี้เลยค่ะ สภาพต้องใหม่ไม่มีกลิ่นอับนะคะ เบาะไม่มีคราบสกปรกไม่มีริ้วรอย เบาะเหมือนใหม่ๆแบบนี้นะคะ มันจะต้องมีความใหม่ในตัวเอง ดูคอนโซลนิดนึง คอนโซลก็ต้องไม่มีริ้วรอยนะคะ เพราะว่ารถมันเพิ่งใช้ไปแค่ 30,000 โล มันไม่ควรจะแบบเยินหรือโทรมอะไรอย่างนี้นะคะ ดูดิ ไม่มีรอยเลยทุกคนเห็นไหม แล้วก็อันนี้ที่กำลังโหลดเนี่ยก็คือสเปคเดิมโรงงานนะเขาเป็นวิทยุธรรมดานะคะ อันนี้ก็คือเขาแต่งในส่วนของตัวหน้าจอ Android มาเพิ่ม แล้วก็ดูพวงมาลัย multifunction ของเราต้องไม่มีริ้วรอยแบบนี้นะทุกคน แล้วคือรอยพวกนี้ต้องแบบไม่ซีดไม่จางไม่หายไปนะคะ เพราะว่ามันเพิ่งจะ 30,000 โล แต่ว่าถ้าใช้มาเป็นแสนโล แล้วมันซีดจางหายไป อันนั้นก็เป็นเรื่องปกตินะคะ แล้วก็เดี๋ยวพาดูเลขไมล์ชัดๆนิดนึง เลขไมล์คันนี้เนี่ยเพิ่งจะ 38,000 กิโลเมตรเท่านั้น ซึ่งต้องบอกเลยว่าเครื่องยนต์ดีเซล เลขไมล์ 30,000 โล เหมือน feel แบบคุณเพิ่งจะตื่นนอนนะคะ ยังใช้ได้อีกเป็นแสน2แสน3แสนโล เพราะว่าตัวนี้ต้องบอกก่อนว่าเขาไม่มีสายพาน timing นะคะ เหมือนพวกเครื่อง Isuzu เลยก็คือเขาเป็นโซ่หมดแล้ว ถึงเวลาเครื่องหลวมคุณพี่ก็แค่ไปฟิตเครื่องนั่นเองนะ แล้วก็ดูเลขไมล์30,000โลนะคะรถบ้านแท้ๆนี่เอกสารต้องมาเอกสารต้องมีนะทุกคนเอกสารคู่มือการใช้ต่างๆ book service ต้องมีนะคะคันนี้เนี่ยรับประกันให้5ปีหรือ 150,000 กิโลเมตรอย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อนนะคะเพราะฉะนั้นเจ้าสุดหล่อคันนี้เนี่ยก็เลยยังมี warranty ศูนย์เหลืออยู่ค่ะทุกคน แล้วก็นี่เดี๋ยวพาดูประวัติสักเล็กน้อยนะคะเลขไมล์เขาอยู่ที่ 38,000 ใช่ไหมเขาเข้าศูนย์มาแล้วกี่ครั้งนับทันกันไหมเห็นชัดไหม เขาเข้าศูนย์มาแล้วนะ1 2 3 4 5 5 ครั้งนะคะรอบสุดท้ายเนี่ยทางร้านเราเป็นผู้เอาไปเข้าเองก็คือเลขไมล์อยู่ที่ 38,000 แต่ว่าเช็คระยะรอบ 50,000 กิโลเมตรไม่งงกันเนาะก็คือ ทางร้านไปเช็คประวัติเลขไมล์ให้เรียบร้อยนะคะแล้วก็ไปเช็คประวัติเรื่องของอุบัติเหตุว่ามันมีอะไรเพิ่มเติมไหมสรุปว่าไม่มีอะไรในกอไผ่นะก็เลยแบบว่าเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้เลยละกันคนซื้อคนถัดไปจะได้สบายใจนะคะนอกจากได้สีเดิมโรงงานได้ยางใหม่แกะกล่องคือแบบเอาไปไม่ต้องทำอะไรเลยอะไปเปลี่ยนน้ำมันเครื่องให้แล้วด้วยอะใช้ได้อีก10,000 โลอะค่ะและอีก10,000 โลก็ค่อยไปเปลี่ยนอีกทีหนึ่งเนาะเพราะว่าน้ำมันเครื่องมันอยู่ได้ทุก10,000 โลนะคะอ่ะ ไปดูตอนหลังกันต่อว่าสภาพจะใหม่ขนาดไหนนี่เข้ามาเลยเข้ามาเลย ขอเปิดประตูนิดนึงนะคะคันนี้รุ่น Elite NS สเปคเดิมโรงงานไม่มีประตูไฟฟ้าให้นะคะก็คือคันนี้ก็ไม่ได้ติดเพิ่มไม่ใช่ว่าเจ้าของเดิมเขาไม่มีเงินนะเจ้าของเดิมมีเงินเจ้าของเดิมทำเกี่ยวกับพวกอสังหานะคะแล้วก็ feel แบบฉันมีเงินฉันเบื่อแล้วอ่ะฉันไม่อยากขับคันนี้แล้วฉันอยากได้คันใหม่ก็ขายไม่มีประเด็นเลขไมล์30,000 โลก็ขายมาเลยแล้วก็ไปออกคันใหม่อะไรประมาณนั้นเนาะแต่ที่เขาบอกว่าเขาไม่ติดตั้งประตูไฟฟ้าเนี่ยเพราะว่าเขาบอกว่าเขาเบื่อในการแบบอะไรที่มันเป็นอัตโนมัติอ่ะมันจะต้องแบบดูแลรักษาจะต้องแบบเฮ้ยอยู่ๆเฟืองก็เสียอยู่ๆแบบเขาเรียกอะไรนะสลิงก็ขาดก็ต้องไปเสียเงินเพิ่มทุกคนเขาก็เลยบอกว่าเอ้ยประตูมันไม่หนักประตูมันเบาๆลากแขนเดียวก็ได้แล้วจะไปเสียเงินติดตั้งทำไมแล้วแบบนี้10 ปี20 ปีคุณพี่ก็ใช้ไปเลยใช้สบายๆอ่ะแล้วเท่านั้นยังไม่ดูไม่พอนะดูดิ หลังคาฝ้าเพดานไม่มีริ้วรอยคันนี้ไม่มีรอยเจิมนะแล้วก็พลาสติกตัวไฟเนี่ยหลายๆจุดก็ยังไม่ได้แกะออกทุกคน คิดดูว่ามันใหม่ขนาดไหนนะคะ และคิดดูเจ้าของเดิมอะเขายอมขาดทุนเพราะว่าเขาเหมือนแบบเขาใช้แล้วเขาแบบเบื่อแล้วเขาก็เปลี่ยนอะไรอย่างนี้นะคะเพราะฉะนั้นใครซื้อคนถัดไปเนี่ยสบายใจได้เลยนะคะแล้วก็ พอที่หญิงบอกว่าเขาติดฟิล์มมาทั้งคันเนี่ยพอติดฟิล์มมาทั้งคันนะคะก็เลยทำให้เราเนี่ย บางคนไม่มีประสบการณ์เรื่องของการดูรถนะคะก็สบายใจได้ว่ารถคันนี้ยังไม่เคยผ่านการทำสีเลยเพราะว่าถ้าผ่านการทำสีมาเนี่ยตัวสติกเกอร์ต่างๆพวกนี้เขาก็จะต้องลอกทิ้งเป็นชิ้นๆนะคะสมมุติว่าอะ สมมติเราเก็บสีชิ้นไหนมาชิ้นนี้มาละกันเขาก็จะต้องลอกสติกเกอร์ตรงนี้ออกเพื่อที่จะเก็บสีนะคะแต่ว่าอันเนี้ยคือสติกเกอร์ทั้งคันยังอยู่ครบทุกจุดนะคะ กล้องถอยหลังมีแล้ว เซ็นเซอร์หลังมาครบหมดแล้ว 4 จุดนะคะ กับรถบ้านมือเดียวมีประวัติเช็คศูนย์ชัดเจนเลย เลขไมล์แค่ 30,000 โล แล้วคือตอนเนี้ยรถไม่มีในลายผลิตแล้วนะคะ รถไม่มีแล้ว เพราะฉะนั้นถ้าใครหาอยู่เนี่ย ต้องรีบทักมาสอบถามเลย รถสวยไมล์น้อยแบบนี้หายากมากๆ ที่สำคัญนะคะคือ เรียกว่าประหยัดไปได้เยอะค่ะ คันนี้นะคะ ตอนนี้จัดให้พิเศษเหลือเพียงแค่ 129,000 บาทเท่านั้น เครดิตดีก็สามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ได้นะคะ ถ้าฟรีดาวน์เนี่ยจะผ่อนคร่าวๆนะ โดยประมาณ 17,000 กว่าๆเท่านั้นเอง แล้วก็อยู่ที่ไหนนะคะ ก็จับจองเป็นเจ้าของคันนี้ได้เลยนะคะ ใครสนใจก็อย่าลืมทักเข้ามาสอบถามกันได้นะคะ ยังไงวันนี้หญิงขอตัวไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย